กับการผันรูปห้ามปรามนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นในส่วนของบทที่ สามสิบสาม อยู่นะคะ ก็คือชินคิเคนั่นเอง ซึ่งการที่จะเปลี่ยนเป็นรูปห้ามปรามนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นกริยารูปจิโชเคก่อนนะคะ แล้วเติมด้วยนะเข้าไปนะคะ โดยจะใช้เหมือนกันทั้งสามกลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาคุนะคะ ก็บวกนะเข้ากลายเป็นคาคุนะ แปลว่าห้ามเขียนนะคะ แล้วก็โยมุบวกนะกลายเป็นโยมุนะ ห้ามอ่านนะคะ ส่วนกริยากลุ่มที่สองนะคะ เช่นคำว่าทาเบรุนะคะ บวกคำว่านะกลายเป็นทาเบรุนะ กลายเป็นห้ามกิน มิลุบวกนะกลายเป็นมิลุนะ กลายเป็นห้ามดูนะคะ แล้วก็กริยากลุ่มที่สามนะคะ ก็คือคุรุนะคะ ก็กลายเป็นคุรุบวกนะกลายเป็นคุรุนะ ห้ามมานะคะ แล้วก็ซุรุบวกนะกลายเป็นซุรุนะ แปลว่าห้ามทำนะคะ และอีกตัวอย่างก็คือชูอิ กลายเป็นชูอิซุรุนะ ห้ามระวังนะคะ เอากริยาในบทที่ สามสิบสาม มาแปลงเป็นรูปห้ามปรามกันนะคะ กับคำแรกนะคะ คำว่านิเกมัส นิเกลุ กลายเป็นนิเกลุนะ ห้ามหนี ห้ามหลบหนีนะคะ ซาวางิมัส กลายเป็นซาวางุ กลายเป็นซาวางุนะ ห้ามส่งเสียงดังนะคะ อาคิราเมมัส อาคิราเมลุ กลายเป็นอาคิราเมลุนะ ห้ามตัดสินใจห้ามยกเลิกนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่านาเกมัส นาเกลุ กลายเป็นกานาเกลุนะ ห้ามขว้างปานะคะ มาโมริมัส กลายเป็นมาโมรุ ป้องกันรักษานะคะ กลายเป็นมาโมรุนะ กลายเป็นห้ามป้องกันห้ามรักษานะคะ มาจิมาริมัส เป็นฮามจิมารุ ฮาจิมารุนะ ก็คือห้ามเริ่มต้น ห้ามเริ่มพิธีนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือคำว่าชุเซกิชิมัสนะคะ คือร่วมประชุมนะคะ ก็กลายเป็นชุเซกิซุรุ กลายเป็นชุเซกิรุนะ ห้ามเข้าร่วมประชุมนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่าซึตาเอมัส แปลว่าแจ้งให้ทราบถ่ายทอดบอกกล่าวนะคะ ก็จะกลายเป็นซึตาเอรุ ซึตาเอรุนะนะคะ ก็คือห้ามแจ้งให้ทราบ ห้ามถ่ายทอดหรือบอกเล่านะคะ ต่อไปนะคะ ก็คำว่าฮัตซุชิมะนะคะ ก็ เป็นฮาซุสุฮาซุสุก็กลายเป็นฮาซุสุนะก็คือห้ามลุกออกจากที่นั่งนะคะ แล้วก็คำว่าโมโดริมานะคะก็กลายเป็นโมโดรุนะคะ ซึ่งคำนี้จะแปลว่ากลับมาที่เดิมย้อนกลับนะคะ ก็จะกลายเป็นมาโดมาโดรุนะนะคะ ก็คือห้ามกลับมาที่เดิมนะคะ เรามาดูตัวอย่างในหนังสือกันนะคะสำหรับเล่นชูเอนะคะ การผันกริยานะคะ ให้กลายเป็นรูปห้ามปรามและรูปคำสั่งกันนะคะ กับคำแรกนะคะคำว่าอิมัสนะคะ ก็กลายเป็นอิเอะอิอุนะคาคิมัสเป็นคาเคคาคุนะโอโยงิมัสกลายเป็นโอโยเงโอโอโยโอโยงุนะดะชิมัสกลายเป็นดะเซดะสุนะทาจิมัสกลายเป็นทะเททาสึนะอาโซบิมัสกลายเป็นอาโซเบะอาโซบุนะโนมิมัสกลายเป็นโนเมโนมุนะสุวาริมัสกลายเป็นสุวาเลสุวาลุนะแล้วมาดูในกริยากลุ่มที่สองกันนะคะ กับยาเมมัสกลายเป็นยาเมโลยาเมลูนะเดลมัสเดลุแล้วก็เป็นเดลูนะมีมัสมีมะมิลุมิลูนะโอลิมัสกลายเป็นโอลิโลโอลิลูนะกับกริยากลุ่มที่สามนะคะ ก็จะกลายเป็นคิมัสกลายเป็นโคยคุรุนะชิมัสเป็นชิโรแล้วก็สุรุนะค่ะ เดี๋ยวในตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาพบกันกับวิธีการใช้ในส่วนของกริยารูปห้ามปรามและรูปคำสั่งกันนะคะ แล้วก็ไวยากรณ์อื่นๆเพิ่มเติมในบทที่ สามสิบสาม กันค่ะ